ทุกตำบลน่าอยู่ ทุกหมู่บ้านน่ามอง ชุมชนอยู่อย่างพี่น้องเกื้อกูลปรองดองทั่วแคว้นแดนไทยพศสองพันห้าร้อยห้าเร่งการพัฒนาชุมชนสร้างสรรค์สรรพลังชุมชนรวมประชาชนสร้างไทยยั่งยืน ทุกตำบลน่าอยู่ ทุกหมู่บ้านน่ามองชุมชนอยู่อย่างพี่น้องเกื้อกูลปรองดองทั่วแคว้นแดนไทย
สามัคคีค้ำจุนเมืองไทย วิกฤตใดก็ไม่เคยอับจน แก้ปัญหาด้วยพลังชุมชน ทุกทุกๆคนร่วมแรงร่วมใจ
ส่วนของ พัฒนากรพัฒนาการอำเภอ ก็ทุกปีก็จะมีการประกวดไอ้ไอ้ไอ้ครัวเรือน ไอ้บ้านเรือนพนากรที่ปลูกผักนะครับบ้านเรือนพนาการอำเภอที่ปลูกผักนะครับก็จะมีการประกวดทุกปี นะครับประกวดทุกปีก็จะรับรางวัลใบประกาศจากผู้ว่าราชการจังหวัดลงนามให้ นะครับทุกปีนะครับทำทั่วประเทศนะครับเพื่อที่จะ ผู้จะต้องบอกว่าเนี่ยเราเป็นผู้นำเราต้องเป็นคนพาทำเนี่ยเราต้องทำก่อนนะครับเราต้องทำเป็นตัวอย่างไม่ใช่เราเราเพียงแต่พูดนะครับ นี้อย่างเราก็ขยายผลในเรื่องของความเป็นอยู่นะครับอาหารการกินในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของพืชผักพอเราทำระดับครัวเรือนของเราแล้วเนี่ยนะครับเราก็ขยายผลนะครับไปสู่ครัวเรือนอื่นนะครับ ไปสู่ครัวเรือนอื่นหลายครัวเรือนจากครัวเรือนเราครัวเรือนเดียวก็จะเป็นยี่สิบครัวเรือนก็ก็ส่งเสริมกันไป บางทีเราก็อาจจะไม่ต้องไป
อันนี้นะครับ เบื้องแล้วยังอยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ ในท้องถิ่นของเฮานี่นะครับถ้ามีการปิดหมู่บ้านจริงก็คงสิ มีน้ำจิตน้ำใจพ่อช่วยเหลือกันได้ ตามผมเบิ่งจาก ที่ขอรับบริจาคนำพี่น้องชาวตำบลแวงใหญ่ของเฮานี่ ช่วยเหลือ ผู้ประสบโรคโควิด ซื้ออุปกรณ์ในการสร้างสนาม โรงพยาบาลสนับสนุนโรงพยาบาลสนามของเฮานี่ ยอดของพี่น้องชาวตำบลแวงใหญ่ของเฮานี่ ถึงจะเป็นเทศบาลน้อยๆแต่ว่าทอดทิ้งในการงบประมาณหลายกว่าตำบลอื่นอีกครับ เป็นลักษณะนะครับกับห้องที่ การอยู่ได้ครับ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ทุกตำบลน่าอยู่ ทุกหมู่บ้านน่ามองชุมชนอยู่อย่างพี่น้องเกื้อกูลปรองดองทั่วแคว้นแดนไทยพศสองพันห้าร้อยห้าเร่งการพัฒนาชุมชนสร้างสรรค์สรรพลังชุมชนรวมประชาชนสร้างไทยยั่งยืน